ส่วนวันนี้นะครับก็มีการประชุมครม.นะครับซึ่งก็เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างคสช.กับคณะรัฐมนตรีนะครับโดยจะเน้นไปที่เรื่องของแผนการดำเนินงานตามรถแมพนะครับแล้วก็เรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณติดตามรายละเอียดนะครับกับคุณพิษณุแป้นวงมีรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ครับคุณรณภพครับส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นจะมีการพิจารณาในเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 นะครับหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดเวทีกลางรวมทั้งมีข้อเสนอให้ตั้งคณะกรรมการร่วมครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานการประชุมร่วมครม.คสช.โดยวาระที่คสช.จะเน้นการติดตามงานที่ได้มอบหมายให้รัฐบาลไปดำเนินการตามรถแมพที่วางไว้โดยเฉพาะเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐในส่วนของงบลงทุนที่ยังพบว่าไม่เป็นไปตามเป้าและมีความล่าช้าในหลายกระทรวงรวมถึงการประเมินสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศโดยเฉพาะสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการนำประเด็นเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 เข้าหารือเพื่อขอความเห็นและทิศทางการดำเนินการหลังจากรัฐบาลได้เปิดเวทีรับฟังความเห็นจากกลุ่มที่เห็นต่างและการตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อหาข้อสรุปส่วนวาระพิจารณาของกระทรวงการคลังเสนอร่างพระราชบัญญัติกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกระทรวงมหาดไทยเสนอแผนบูรณาการการจัดการการแก้ไขภัยแล้งปี 2558 ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือกระทรวงสาธารณสุขขอความเห็นชอบในการดำเนินการตามมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเสนอขอความเห็นนะครับในเรื่องของการขยายการรับเด็กนักเรียนจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าเป็นนักศึกษาในโครงการเพชรในตม นอกจากนี้นะครับยังจะมีการพิจารณาแผนการในเรื่องของการยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในแห่งชาติด้วยครับคุณรณภพครับ